สนธิญาณขอบคุณหมอเหรียญทองที่สนับสนุนโฆษณาเนชั่นช่อง 22 พร้อมประกาศเข้าร่วมขอเป็นแค่มดงานหากมีการเรียกระดมพลกองทัพประชาชน จากที่ทราบกันเป็นอย่างดีถึงสถานการณ์บ้านเมืองที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้หลังจากที่มีผู้สนับสนุนกลุ่มนักเรียนและนักศึกษาจำนวนหนึ่งให้ลุกขึ้นโดยการนำคำว่าประชาธิปไตยเป็นเหยื่อล่อแต่ภายในของคำนี้ถูกแฝงไปด้วยคำว่าล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างที่ได้มีการปราศัยในจุดต่างๆของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าเยาวชนปลดแอกยิ่งมีความชัดเจนมากขึ้นในเป้าหมายของการทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ล่าสุดนายสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมผู้ร่วมก่อตั้งสถาบันทิศทางไทยและคณาจารย์สถาบันทิศทางไทยเผยว่า นายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาที่ประชาชนคนไทยส่วนใหญ่รู้จักและนับถือแต่ก็มีคนส่วนน้อยที่ต้องการเห็นชาติบ้านเมืองวิบัติไปกับลัทธิมายาประชาธิปไตยแบบฝรั่งไม่สำนึกไม่นำความจริงไม่เบิ่งตาดูว่าสหรัฐยุโรปตอนนี้เป็นอย่างไรไม่เคยศึกษาลงลึกบ้าคลั่งแต่ประชาธิปไตยและมีเป้าหมายโจมตีสถาบัน ตนได้ยินชื่อหมอเหรียญทองมานานเห็นจากผ่านข่าวสารแต่ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่วันนี้ขอกราบขอบพระคุณคุณหมอผ่านสื่อเพราะการที่หมอเหรียญทองประกาศสนับสนุนเนชั่นช่อง 22 มีคุณค่าทางจิตใจต่อคนในเนชั่นเป็นอย่างมากข้อสำคัญเรื่องเงินไม่ใช่สาระแต่แสดงให้เห็นว่าเราไม่ทิ้งกันเงินไม่ใช่คำตอบแต่ได้ทำให้หัวใจของคนเนชั่นช่อง 22 มีพลังที่ก้าวเดินไปข้างหน้า ทั้งนี้จากการที่ตนได้ศึกษาเกี่ยวกับสถาบันนั้นถึงได้รู้ว่ามีความจำเป็นและสำคัญต่อประเทศไทยที่ทำให้ไทยยังยืนยงความเป็นไทยจนทำให้ตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจที่เร็วๆบางคนไม่สำนึกบุญคุณเปิดประเด็นสร้างแรงกดดันข้อมูลบิดเบือนปั่นโซเชียลมีเดียให้คนในประเทศทะเลาะกันตนอยากบอกหมอเหรียญทองว่าแม้จะประกาศไม่ได้เป็นทหารเหล่ารบเป็นเพียงเหล่าแพทย์เป็นเหล่าช่วยรบและเป็นทหารนอกราชการมา 13 ปีสามารถเป็นผู้นำกองทัพประชาชนได้ถ้าไม่แน่จริงคงไม่เปิดเผยตัวตนอย่างชัดเจนพร้อมเผชิญหน้าทุกสถานการณ์ต่อเนื่องด้วยชีวิตและจิตใจแม้มีมือเปล่าท่านก็สู้ท่านไม่เคยขอรับการสนับสนุนหรือเรียกระดมพลเลยสักครั้งแต่เมื่อมีสถานการณ์จำเป็นท่านจะระดมพลเองตนเป็นเพียงสื่อเล็กๆคนหนึ่งด้วยหัวจิตหัวใจหากหมอเหรียญทองระดมพลตนจะไปเข้าร่วมถึงแม้ไม่ใช่ทหารแต่ก็เคยฝึกมาบ้างในทฤษฎีการลุกขึ้นสู้ในเมืองโดยใช้กองกำลังอาวุธเพื่อปฏิวัติเปลี่ยนแปลงสังคมไทย และหากวันหนึ่งมีความจำเป็นรัฐบาลไม่ขยับกองทัพก็ไม่ขยับแต่เชื่อว่า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ขยับแน่นอนแต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะแสดงให้สาธารณชนรับรู้กองทัพซึ่งมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นจอมทัพเขาขยับตัวแน่และขณะนี้หมอเหรียญทองขยับตัวแล้วประกาศจะตั้งกองทัพประชาชนเมื่อไหร่ตนขอเข้าร่วมด้วยจะขอเป็นแค่มดงานตัวเล็กๆแล้วแต่จะสั่งจะใช้และยินดีเป็นอย่างยิ่ง
หากวันหนึ่งมีความจำเป็นนะครับ รัฐบาลก็ไม่ขยับตัวกองทัพก็ไม่ขยับตัว นะครับ แต่ผมเนี่ยเชื่อว่า รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านขยับตัวแน่ เพียงแต่ยังไม่ถึงเวลา ที่จะแสดงให้สาธารณชนรู้ กองทัพซึ่งมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นจอมทัพเขาขยับตัวแน่ แล้วละ ในฐานะคุณหมอเหรียญทองซึ่งเป็น วันนี้ต้องถือว่าเป็นประชาชนธรรมดาแล้ว ขยับตัวและประกาศ จัดตั้ง กองทัพประชาชน เมื่อไหร่ สนธิญาณเอาด้วยหนึ่งคนครับ ไปเป็นมดงานเล็กๆแล้วแต่ท่านจะสั่งจะใช้ยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย